กล้อง หมาแมว จะแมวมาจะแมวอ๋อพี่ยังไม่ได้ทำ เอาไปไหว้พระก่อนเลยละ ไอ้หนู เดี๋ยวน้ำเราเติมนะ ข้าวก่อน อันนี้พี่เขาบอกให้แยกว่าเป็นขนมก็ขนม แล้วก็ไม่รู้พี่ที่เขา เราเลยไม่ค่อยได้เข้ามา ใส่ได้เลยใช่ไหมคะใส่ได้เลยใช่ไหม